สวัสดีเด้อค่ะพี่น้องพบพ้อพี่น้องทางช่องฮักนะสวีเดนกับมาดามหน่อย เรียกน้ำจิ้มค่ะพี่น้องขาก่อนที่จะถึงห้าทุ่มวันนี้ค่ะพี่น้องขาสืบเนื่องมาจากเมื่อเช้า มาดามหน่อยได้ทำคลิปบอกว่าเชื้อเชิญผู้ที่เกี่ยวข้องผู้ที่อยากแสดงเนี่ยมาวัดฝีปากกันห้าทุ่มวันนี้อย่างที่ว่าเมื่อเช้าทำคลิปค่ะพี่น้องขาแต่มันก็มีช่องจักรีแบ่งปันรอยยิ้มนี่แหละค่ะพี่น้องขามาคอมเมนต์ใต้คลิปนั้นมาดามหน่อยหยิบยกมาตามที่ขึ้นหัวข้อจักรีเอาส้นตรีนไปแดกพลางๆก่อนไหมมึงสอนใครนั่นแหละค่ะถือว่าชัดเจนค่ะพี่น้องค่ะเพราะว่าช่องจักรีแบ่งปันรอยยิ้มขอโทษนะคะมีการเช็คแล้วไม่ใช่เพจปลอมไม่ใช่ account ปลอมค่ะก็คือของมันจริงๆไอเด็กปากยังไม่สิ้นกลิ่นน้ำนมมันมาคอมเมนต์ค่ะพี่น้องคะเขามาคอมเมนต์อย่างนี้ค่ะพี่น้องคะผมว่าต่างคนต่างอยู่ดีกว่าครับจะมาวุ่นวายอะไรกับพวกเขาเหรอยายด่าเขาทุกวันเขานิ่งอยู่เฉยๆและมีคนปลอมบัญชี account ปลอมทนายกำลังดำเนินการตรวจสอบนั่นแหละค่ะพี่น้องคะคือเขามาคอมเมนต์ไม่ผิดหรอกค่ะพี่น้องคะคอมเมนต์แต่มาดามหน่อยมันเป็นอาชีพหลักเป็นการที่งานถนัดเลยอยากหยิบยกแต่มีการตอบใต้คลิปแล้วล่ะค่ะพี่น้องขาแต่การตอบใต้คลิปอย่างที่ว่าตอบธรรมดาโลกไม่จำจำเป็นต้องเอามาขึ้นหน้าเพจตัวเองหน้าช่องของตัวเองนี่แหละค่ะพี่น้องขาไม่ต้องมาดราม่าว่ามันเป็นการเพจปลอมมันเป็นการ account ปลอมไปใช้ชื่อปลอมดิฉันไปเช็คแล้วก็คือตัวเขาเองนี่แหละค่ะช่องจักรีแบ่งปันรอยยิ้มนี่แหละก็คือไอเด็กที่ไม่สิ้นกลิ่นน้ำนมนี่แหละค่ะพี่น้องขาก็เลยอยากบอกไปว่าเอาส่งติงไปแดกก่อนไหมพลางๆก่อนที่จะถึงห้าทุ่มเชื้อเชิญมาหน่อยละกันเดี๋ยวจะขึ้นหัวข้อให้ด้วยว่าเชื้อเชิญด้วยนะวันนี้ห้าทุ่มของเมืองไทยเรามาวัดฝีปากกันนะไอเด็กไม่สิ้นกลิ่นน้ำนมยังไม่สิ้นกลิ่นน้ำนมนะมึงสอนใครอ่ะกูเอาง่ายๆต่างคนต่างอยู่เนี่ยแล้วต่างคนต่างอยู่แล้วกูไปว่าถึงโคตรพ่อมึงหรือยังล่ะนะจักรีกูไปว่าถึงโคตรพ่อมึงหรือยังไอ้ที่มึงเหตุการณ์นี้คือมึงอยากสอนกูนั่นแหละมึงรุ่นไหนมาสอนกูจักรีนะเชิญมาวัดฝีปากกันหน่อยนะห้าทุ่มวันนี้นะจักรีนะมึงอย่าเพิ่งตายก่อนล่ะบักสัตว์นะไอเด็กไม่สิ้นกินน้ำนมมึงไม่ต้องมาสอนกูหรอกบอกว่าอยู่เฉยๆอยู่นิ่งๆไอ้พวกเขาไปด่าเขาทุกวันอะไรยังไงกูถามมึงซิกับการที่มึงไปเกาะแดกตรงนั้นน่ะนะแล้วมึงก็ไปแขวะคนอื่นมึงไปด่าคนอื่นหรือมันไปมึงไปวิเคราะห์ไปหยิบยกประเด็นมาวิเคราะห์วิจารณ์นั่นน่ะแล้วมึงไม่เกาะแดกเหรอแล้วมึงไม่ได้คิดว่ามึงจะไปว่าเขาเหรอแล้วเหตุการณ์ที่มึงน่ะมึงยิ่งโชว์ปัญญาอ่อน ล่อส่งติงเขานั่นแหละเห็นไหมเอาตัวมึงให้รอดก่อนไหมจักรีเออกับคดีคดีที่คุณอาจเขายื่นมึงน่ะมึงเอาให้มึงรอดก่อนไหมมึงมาขอโทษขอโพยมึงกี่ครั้งแล้วที่มึงจะกราบห่อตีนเขานั่นน่ะมึงมากี่ครั้งแล้วเออแต่รอบนี้เขารู้อยู่แล้วว่าคุณอาจเขาไม่ได้ปราณีมึงเลยนะบอกสัตว์นะมึงไม่ได้แค้นหรอกค่ะพี่น้องคะไม่ได้แค้นนะเพียงแต่ว่ามึงเอาส่วนไหนมาคิดที่มึงจะมาสอนกูบอกว่าต่างคนต่างอยู่แล้วก็เขาอยู่เฉยของเขาแล้วมาด่าเขาทุกวันอะไรยังไงแล้วที่มึงเอาคนอื่นมาวิเคราะห์วิจารณ์นั่นน่ะเขาไปด่าโคตรพ่อโคตรแม่มึงหรือยังล่ะ ฮะจักรีเขาไปเอาถามแบบโง่ๆกันแล้วกันกับการที่มึงเอาคนอื่นมาวิเคราะห์วิจารณ์ล่อส่งติงเขาอยู่ทุกวันทุกวันนี้ที่มึงโดนคดงคดีอันนู่นนี่มึงหรือไม่ก็หลายคนที่เขากำลังดำเนินการมึงอยู่เนี่ยเออมึงคิดว่ามึงแน่แล้วเหรอเออแล้วมึงมึงมึงไปวิเคราะห์วิจารณ์หาส้นตีนพ่อมึงเหรอ เออนี่กูนี่แหละอียายหน่อยนี่แหละด่ามึงมึงเข้าใจหรือเปล่ามึงไม่ต้องเสนอหน้าไอ้ไอ้เด็กเมื่อวานซืนยังไม่สิ้นกลิ่นน้ำนมยังจะมาเสนอหน้าสอนกูอีกต่างคนต่างอยู่ถ้าคนที่เขาคำว่ามึงใช้คำว่าเขาเนี่ยถ้ามันอยู่เฉยๆถ้าเขาไม่ใช่คนมึงเข้าใจคำว่าคนของสาธารณะหรือเปล่าล่ะบักจักรีนะช่องจักรีแบ่งปันรอยยิ้มไม่ต้องมาดราม่านะเพราะว่ากูเช็คมึงแล้วมีคนอยู่แปดพัน แปดหมื่นกว่าคนนั่นแหละที่ติดตามมึงเป็นช่องมึงจริงแล้วมึงเข้ามามึงไม่จำเป็นต้องมึงไปอ่านประวัติในการที่ช่อพันนิกาเอาความผิดของไอ้ไอ้ที่บอกว่าช่องปลอมช่องเป็นถึงมึงจะไปออกแทนเขาก็ตามเถอะนะบอกว่าโอเคช่องที่เขาเขาที่มึงพูดถึงเนี่ยอาจจะเป็นการใช้ปลอมทนายกำลังช่องยังอันนั้นเป็นเรื่องของมึงแต่ที่กูด่าเนี่ยถ้ากรณีไหนก็ตามนะถ้ามันใช้ชื่อช่องไหนไม่ไม่ว่าจะใช้โคตรพ่อโคตรแม่มึงมาก็ตามกูก็จะด่าชื่อช่องนั้นล่ะกูจะด่าคนนั้นล่ะอย่างเช่นมึงเนี่ยจักรีแบ่งปันรอยยิ้มนี่กูก็จะด่าช่องจักรีแบ่งปันรอยยิ้มนี่แหละเออมันจะเป็นโคตรพ่อโคตรแม่ใครกูก็ไม่ได้ไปนั่งเสียเวลาที่จะมานาสืบเสาะว่าโอเคมึงเป็นจริงเป็นปลอมเป็น account จริง account ปลอมกูก็ไม่ได้ไปสนใจนะนี่กูอีใหญ่หน่อยนี่แหละด่ามึงโดยเฉพาะท้ามึงเลยมาวัดฝีปากกันหน่อยนะห้าทุ่มวันนี้นะจักรีแบ่งปันรอยยิ้มนี่นะแล้วกูก็จะถามมึงอีกนั่นแหละค่ะว่ากับการที่มึงออกมาพยายามที่จะ สอนกูกันแล้วกันนะกูรุ่นไหนแหละเออฮะจักรีกูรุ่นไหนเออมึงเก็บปากไว้แดกข้าวมันจะดีกว่าไหมจักรีเออหรือไม่ก็มึงไปหาโคตรพ่อโคตรแม่มึงนู่นนะมึงถ้าถ้ามึงคิดว่ากับการที่คนอื่นเขามาพูดมาด่ากูถามมึงจริงๆไอ้คนที่เขาพูดเขาด่านี่มันเป็นคนของสังคมหรือเปล่าล่ะเป็นคนของสาธารณะหรือเปล่าล่ะเออหรือไม่ก็กูเนี่ยคนหนึ่งมึงอยากด่ากูมึงก็ด่ามาแต่กูก็ไม่ได้ทำอะไรหรอกกูก็มีอย่างเดียวนี่แหละด่ามาด่ากลับกูก็เอาแบบแฟร์ๆถ้ามึงเก่งจริงก็คือมาด่ากับกูนะขึ้นเวทีเพราะว่าห้าทุ่มนี่กูมีนัดอยู่แล้วเออรู้สึกว่าข่าวจะกระพรื้เหมือนกันล่ะแต่กูก็ไม่ได้มีมึงในชื่อนะแต่ไม่เป็นไรกูเติมเข้าไปอีกกูใส่เข้าไปอีกจักรีแบ่งปันรอยยิ้มเนี่ยคือช่องมึงล่ะนะฉะนั้นก็คือ กราบเรียนเชิญมึงมาวัดฝีปากกับกูก็แล้วกันไอเด็กไม่สิ้นกินน้ำนมและที่สำคัญก็คือตอนนี้นะก็คือคลิปที่กูทำต่อนี่ก็คือเรียกน้ำจิ้มน้ำจิ้มเอาส้งติงไปแดกพลางๆก่อนนะจักรีนะโอเคอันนี้กูอยากถามมึงแค่ว่ามึงสองใครฮะมึงมาสองใครเหรอจักรีเออมึงเอาตัวมึงให้รอดแล้วมึงจะไม่ต้องไปบอกไอ้ไอ้คำว่าเขาเขาที่มึงพูดถึงที่มึงป้องกันปกป้องเขานี่เออมึงเอาตัวมึงให้รอดก่อนดีไหมเออกับการที่มึงโอ้กูว่านี่นะ กูว่ามึงไปตายลงนรกซะซะก่อนดีกว่ากับการที่มึงจะมาใช้ฝีปากมึงมานั่งวิเคราะห์ไอเด็กไม่สิ้นกินน้ำนมมึงจะเอานู่นเอานี่มาวิเคราะห์วิจารณ์โอ้ยบักควายเออแต่มามึงปัญญาอ่อนเนาะเออแล้วแต่มึงเข้ามาช่องกูเนี่ยมึงเข้ามาผิดนะจักรีเออมึงเข้ามาผิดนะเอออียายหน่อยนี่แหละมึงเข้ามาผิดช่องนะฉะนั้นก็คือเชิญมึงหน่อยกันแล้วกันห้าทุ่มวันนี้นะเดี๋ยวเจอกันขอบคุณนะคะที่ฟังขอบคุณนะฝากไปแชร์ไปหน่อยค่ะพี่น้องขาถึงจักรีแบ่งปันรอยยิ้มไม่ต้องมาดราม่าบาดามหน่อยเช็คแล้วมันก็คือช่องของมันจริงแล้วที่มันพูดก็อย่างที่ว่าต่างคนต่างอยู่มึงก็ด่าแต่เขาอะไรอียายมึงด่ากับเขาทุกวันอะไรยังไงนี่เขานิ่งอยู่เฉยๆมีคนมาปลอมแอคเขาอะไรยังไงมึงก็ว่าไปเออแล้วโคตรพ่อโคตรแม่มึงเหรอล่ะถ้าจะพูดตามจริงนะเออกูก็ไม่ได้เป็นทำคลิปแต่ก่อนวันก่อนนี่กูก็ไม่ได้ไปทำคลิปด่าโคตรพ่อโคตรแม่มึงนะเออ หรือที่สำคัญก็คือถ้ามึงอยากวัดฝีปากก็มึงจะตายไปก่อนห้าทุ่มนะเออมึงต้องมีชีวิตอยู่ให้มันถึงห้าทุ่มนะอยู่ว่างๆนี่มึงก็ไปหาปลามาแดกสักหน่อยกับการที่มึงจะมาใช้ฝีปากวิจารณ์วิเคราะห์ในเรื่องอะไรอะไรก็ตามเนี่ยเพราะว่าการวิจารณ์ของมึงมันโชว์โง่ล่อติงล่อติงล่อตรีนไงล่อตรีนทุกคลิปทุกคลิปมึงเข้าใจเปล่าเออแล้วที่มึงจะมาสอนคนเนี่ยมึงไปเกาะแดกอยู่ตรงนั้นน่ะมึงคิดว่ามึงดีหรือยังอ่ะเออที่มึงไปไปเกาะแดกตรงนั้นแล้วมึงก็ไปหาเกาะกระแสแดกคนอื่นไปด่าคนอื่นโดยที่เขาไม่ได้เกี่ยวกับมึงด้วยซ้ำแล้วมึงทำไมมึงไปด่าเขาได้ล่ะเออมึงยังจะมา เสนอหน้าโชว์โง่สอนกูอีกนะบักควยเออไปไกลๆส่งตีงหรือไม่ก็ตอนนี้เอาส่งตีงกูไปแดกพลางๆก่อนดีไหมจักรีแบ่งปันรอยยิ้มช่องมึงจริงไม่ใช่ตัวปลอมไม่ใช่แอคเคาท์ปลอมช่องมึงนะเออเจอกันหน่อยห้าทุ่มนะจักรีแบ่งปันรอยยิ้มนะโอเคค่ะพี่น้องค่ะขอบคุณทุกท่านที่ติดตามเดี๋ยวเรามาเจอกันตอนห้าทุ่มขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ